เพื่อนๆทราบไหมคะว่าชื่อเต็มของประเทศจีนเนี่ยเรียกว่าอะไร大家好欢迎来到 ANNE'S Channel วันนี้นะคะเพื่อนๆแอนจะมาพูดถึงชื่อเต็มของประเทศจีนค่ะ หลายคนนะคะจะรู้จักว่าประเทศจีนเนี่ยจะเรียกว่าจงกัวใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจงกัวเนี่ยก็ไม่ใช่ชื่อเต็มของประเทศจีนค่ะ ชื่อเต็มของประเทศจีนจริงๆนะคะ จะชื่อว่า 中华人民共和国 中华人民共和国 นั่นเองค่ะ และชื่อเต็มของประเทศจีนนะคะ ยังเคยมีในข้อสอบของ HSK ด้วยค่ะ ว่าชื่อเต็มของประเทศจีนจริงๆเนี่ยเรียกว่าอะไรค่ะ สรุปแล้วนะคะ เราเนี่ยจะเรียกชื่อเต็มว่า 中华人民共和国中华人民共和国 ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะแปลว่าสาธารณรัฐประชาชนจีน และในภาษาอังกฤษก็คือ People's Republic of China นั่นเองค่ะ ถ้าจะให้แปลแต่ละตัวนะคะคำว่าจงหัวก็คือคนจีนนะคะคำว่าจงเนี่ยจะแปลว่าตรงกลางหรือว่า central ส่วนคำว่าหัวตัวนี้นะคะ จะแปลว่าจีนนั่นเองค่ะ คนจีน ส่วนคำว่าเหรินหมินนะคะคำว่าเหรินนะคะ หลายๆคนก็จะทราบกันแล้วจะแปลว่าคนใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าหมินตัวนี้นะคะ จะแปลว่าประชาชนหรือว่า people นั่นเองค่ะเหรินหมินก็คือประชาชนหรือว่าประชากรค่ะ ส่วนคำว่ากงนะคะ ก็จะแปลว่า total หรือว่า together ก็คือการมารวมตัวกันนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าเหอตัวนี้นะคะ จริงๆเนี่ยจะมีความหมายหลายแบบ แต่ว่าในประโยคนี้หรือว่าในชื่อนี้นะคะคำว่าเหอเนี่ยก็จะแปลว่า harmony หรือว่าความสมดุล ความ balance และความสงบนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่ากัวนะคะ หลายคนก็จะทราบกันแล้วคำนี้จะแปลว่าประเทศนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ชื่อสั้นๆ หรือว่าย่อของประเทศจีนเนี่ยก็คือจงกัว ส่วนชื่อเต็มเนี่ยก็คือจงหัวเหรินหมินกุ้งเหอกัว ทีนี้เพื่อนๆก็ทราบแล้วนะคะว่าชื่อเต็มของประเทศจีนเนี่ยจะเรียกว่าจงหัวเหรินหมินกุ้งเหอกัวนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เสียชื่อเจียน บาย